สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับที่กำลังรับชมอยู่ทางช่อง YouTube ก็ดีช่อง Facebook Fanpage ลุงธัช Channel ก็ดีลุงธัชฮานอยลาวนะครับ ลุงธัชก็ลืมอยู่เรื่อยพี่น้องครับเคยพูดแต่ของรัฐบาลไทยวันนี้ลุงธัชขอฝากด้วยนะครับลุงธัชเริ่มทำฮานอยลาวนะครับ เป็นคลิปแรกที่ลงใน ช่วงนี้นะครับ เป็นคลิปแรกของลุงธัชนะครับที่ลงลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะพี่น้องครับไม่รู้เขาใช้ลาวตัวไหน มีลาวพัฒนาแต่ลุงธัช ทำเป็นข้อมูลของลาวพัฒนานะ รู้มันออกตรงไหนถ้าใครมีรายละเอียดยังไงส่งข้อมูลให้ลุงธัชด้วยนะครับมาครับมาดูกันเลยครับ และก่อนที่จะรับชมก็ฝากคำเตือนนิดนึงครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอเป็นแค่แนวทางนะพี่น้องนะในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นครับ และช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel เนาะ ลาวพัฒนามาดูกันครับ วันนี้มาช้าหน่อยหนึ่งนะครับเพิ่งได้ข้อมูลและก็ลองรีบๆลงให้พี่น้องของเราได้ดูครับ วันที่10นะครับ เด่นที่สุดนะครับของลุงธัชนะ0 9 1นะครับ ตัววิ่งลุงธัชให้วิ่ง9นะครับไอ้วิ่ง0นะครับวิ่ง0รอง1ครับรอง1รอง9นะ ตัวเชื่อมนะครับ ตัวเชื่อมของลุงธัช9กับ0 8 2 8 2 5 7นะครับ วิ่ง0นะครับพี่น้องครับวิ่ง0ลอง1ลอง9นะ019ลุงทัศน์ว่ามีโอกาสมามากนะครับถ้าตามสถิติที่ลุงทัศน์คำนวณแต่บอกว่าเป็นลาวพัฒนานะแต่ไม่รู้เขาใช้อะไรนะพี่น้องครับเพราะเป็นคลิปแรกของลุงทัศน์ลุงทัศน์ยังไม่มีข้อมูลอะไรครับ บอกตรงๆเลยไม่เคยเล่นคำนวณอย่างเดียว มาครับส่วนคู่ชุดลุงทัศน์จับให้นะให้วิ่ง0เลยนะครับ วิ่งบนล่างเลยนะครับเพราะ ลาวพัฒนาเขาจะใช้เป็นทั้งบนทั้งล่างอยู่ด้วยกันเลย เดี๋ยวคู่ชุดนะครับเดี๋ยวลุงทัศน์จับคู่ชุดให้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยคุยกันครับ คู่ชุดวันนี้ลุงทัศน์วางไว้แบบนี้นะครับพี่น้องครับหลักร้อยนะ หลักร้อยที่คาดการว่าจะมานะพี่น้องครับลุงทัศน์วางไว้แบบนี้นะ ร้อย สิบ หน่วย ลุงทัศน์ไว้วาง9กับ0นะครับ อยู่หลักร้อยนะ ส่วน10นะครับ8 9 0หลักหน่วยวางไว้1กับ2ครับ นี่นะ0 รอง9ใครอยากเชื่อมได้นะครับ901เป็นหลักนะครับเชื่อม5เชื่อม6เชื่อม7เชื่อม8เชื่อม2มาทีนี้ก็จะเป็นคู่ชุดนะคู่ชุดของลุงลักษณ์คุณลุงทัศน์ก็จะมีแค่81 82 91 92เอา81 82 91 92ลุงทัศน์จะเขียน9 0 1 0 2ทำไมมา09ล่ะพี่น้องครับอ่ะเขาอยากได้มา09ลุงทัศน์แถมไปตัวหนึ่งตามที่จริงลุงทัศน์จะเขียน01นะครับเมื่อกี้ครับ จะเขียน01แบบนี้ กลับไปเขียน09เลย 02 ก็จะมี6ตัวนะครับแต่ตัวนี้มันแถมมาเมื่อกี้เขียนผิด สงสัยมันจะถูกตัวนี้เหรอพี่น้องครับ จะมี81 82 91 92 01 02ตัวนี้เป็นตัวแถม ไม่ตั้งใจจะเขียนแต่มันขึ้นมาหลักร้อยนะครับก็จะมี ลุงธัชเขียนแบบนี้นะ81 81 82 82 91 92 09 01 09ก็ต้อง91พี่น้องครับ09 81 82 91 09 92 92แล้วก็01 01 02 02ก็จะได้9 8 1 0 8 1 9 8 2 0 8 2 9 9 1 0 9 1นะครับเลข1นะพี่น้องครับ909 009 992 092 901 001 902 002บนล่างมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวลุงธัชชี้ให้เน็ตอีกสักตัวหนึ่งครับ ว่า นี่นะครับ ลุงธัชชอบตัวนี้ ตัวที่ไม่มีในนี้นะครับตัวหนึ่งน่าสนใจมากคือ72นะพี่น้องครับเป็นเลขที่ลุงทัศน์ตัดออกนะ71 72นะในนี้ไม่มี เลขตัดคือเลข71 72ลุงทัศน์ตัดออกนะ ตัด71 72เลขที่ตัดออกนะ พี่น้องครับมันเป็นคลิปแรกลุงทัศน์ลองดูข้อมูลก่อนนะ อันนี้เป็นออเดอร์เป็น ชุดแรกมันจะขลุกขลักหน่อยนึงนะครับตัวเลขมันยังไม่ลงร่องรอยนะครับเพราะลุงทัศน์ทำใหม่อยู่81 82นี่นะ วางไว้4ตัวครับ81 82 01 02เอา08ลุงทัศน์ไม่มีเหรอพี่น้องครับเดี๋ยวนะลุงทัศน์ดูนิดหนึ่งอ๋อไม่มี08มีแต่082กับ081เนาะ นี่ครับพี่น้องมีแค่นี้แหละ เลขลุงทัศน์ที่ขาดไม่ได้นะครับ874นะพี่น้องครับ874คือเลขเด่น พอเอาเลขเด่นมาชนเลขนี้มันก็จะขัดกันก็จะมี81กับ82นะครับที่เข้ากันได้พอ01 02จะไม่มีในเลขเด่นนะ อันนี้เป็นเด่นของลุงทัศน์ครับที่คาดว่ามันน่าจะมานะ ถ้าเด่นมาชนตัวนี้มันก็จะมี0880ถ้าเอาตัววิ่งของลุงทัศน์ใช่ไหมครับมาชนเลขเด่นก็จะมีแค่08 07 04แต่ในนี้มันไม่มีเลยมันขัดขัดกันยังไงไม่รู้ แต่พอมาชนในนี้มันก็จะมีแค่81กับ82ที่เข้าเลขเด่น อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับพี่น้องครับลุงทัศน์ขอดูข้อมูลสัก 2-3 งวดเดี๋ยวก็จับทางได้ครับ ให้ลุงทัศน์จับทางการเดินของเลขลาวดูก่อนครับ หลักร้อยวาง9กับ0หลัก10วาง8 9 0หลักหน่วย1กับ2ถ้าตัวเว้ง0กับ9กับ1ให้เชื่อมก็จะมีมาเชื่อม8ที่น่าสนใจก็ถ้าเป็นหลักร้อยนะครับให้เชื่อม9 0 8ให้3ตัวนี้ติดตัวใดตัวหนึ่งอยู่นะครับพี่น้องนะ ให้ติด908ไว้นะ มาครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบพอแค่นี้นะครับเดี๋ยวลงไม่ทันครับเพราะลุงทัศน์ ทำเสร็จก็ 4 โมงแล้วนะครับ จะ4 โมงแล้วครับเหลืออีกนิดหนึ่งเหลือ10 นาทีเนาะมาครับ จบแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับลุงธัชสไลด์ให้ดูช้าๆครับเดี๋ยวลงไปลงในช่องลุงธัชฮานอยลาวนะ ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ คลิปแรกจบแค่นี้ครับขอให้พี่น้องโชคดีครับสวัสดีครับ